นี่ก็เราใส่แขนใส่อะไรเรียบร้อยแล้วหลังจากติดตั้งเสร็จ เลย
นี่ใครตีคนนะ
ผู้ใดพ่นสีดำวะ เขาเคยใช้อยู่มันบอกมัน อันนี้ 4.5 พี่เคยใช้ไหม เคยใช้ไหมนี่
เคย
กดล็อกข้างเดียวเลยนะ โอเคถ้าอย่างนั้น พี่ต้องนั่งล็อกแล้วกดขึ้นก่อนนะค่อยดึงล็อกได้นะถ้าพี่ดึง สมมติว่าพี่ดึงมันไม่ง้างนะนี่
ล็อกแล้วใช่ไหม
ใช่ พี่ลองไปเทสดูก่อนก็ได้ โอ้แสดงว่าใช้น้ำมันหลายว่ะ พี่ลองกดขึ้นสุดให้ผมดูหน่อย พอ นั่งล็อกเลยพี่ อ้าวพี่เอาลงเลย ชนะโอเคอยู่ เดี๋ยวกดขึ้นอีกกดขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีกโอเคต้องอย่างนั้นถ้างั้นมันไม่ปลด กดขึ้นสัก ประมาณ10 เซนนะพี่ เอากดขึ้นประมาณ10 เซนถ้ากดขึ้นอืดปุ๊บแล้วพี่ไปง้างเลยฝั่งนี้มันจะไม่ง้าง เอาพี่ลองตรงกลางดูหน่อย แบบว่าล็อกตรงกลางนะ
ตรงกลางไหน
สมมติว่าเนาะ ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวพี่กดขึ้น เมื่อกี้เนี่ยพี่กดมันไม่สุดฝั่งนู้นมันจะดึงล็อกไม่ได้ มันจะลงข้างเดียว สมมติว่าเรานั่งล็อกไปนี่เนาะ ถ้าสมมติว่าพี่ขึ้นนิดเดียวแบบนี้นี่ ฝั่งนู้นมันจะไม่ปลดล็อก เพราะว่ามันดึงได้แต่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นมันจะไม่ปลดล็อก พี่ให้มันขึ้นอีกก่อน พี่สังเกต ถ้ามันโยกอย่างนี้พี่ค่อยดึง ฝั่งนู้นมันจะปลดล็อก เอาพี่ลองดูก็ได้ นั่นแหละให้มันโยกอย่างนั้นก่อนพี่ค่อยง้าง ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครสนใจลิฟต์ยกรถนะครับ
ไม่เสร็จ
รั่วไหน ไม่รั่วพี่น้ำมันมันล้น นี่มันลงแล้ว เพราะว่าผมเติมเต็มไง ถ้าไม่เติมเต็มมันขึ้นไม่สุด ให้น้ำมันมันเข้ากระบอกก่อน พี่พาเสร็จ บ๊ายบาย สวัสดี